ไม่อันนี้มันอยู่ได้แค่ถ้าถ้าถึงวันที่สองวันที่สาม
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบกับสี่แยก ชาแนลอีกแล้วครับผม สี่แยกพามาเลาะตลาดนัด
ถึงแล้วก็วิ่งมานี่เลย
ตลาดคลองถมครับโมเมนตลาด โมเมนตลาด
เอามานี่
นัด ตลาดคลองถมบ้านนาถ่อนครับผม ตลาดคลองถมมีทุกวัน
ตรงนี้มันมี
มีทุกวันอาทิตย์เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องฝากส่งน้ำในครับผมสมัครกระสอบก็อย่าลืมกดติดตามไอซีแยกเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับพี่น้องอ่ะพี่น้องสี่แยกที่พาไป เบิ่งอาหารการกินตลาดคลองถมมีทุกวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อตลาดคลองถมมีทุกวันอาทิตย์ครับผมนี่หน้าตลาด หน้าตลาดครับ วันนี้สีมันขึ้นในจังหน่อยครับผมมื้อนี้สีมันขึ้นในจังหน่อยเพราะว่าผมมาค่ำในจังหน่อย ฝนมันอยากสีตกๆนะครับ เต็มไม้เต็มมือเลยครับผมพี่น้อง เต็มไม้เต็มมือเลยครับ บรรยากาศเต็มไม้ผู้สนับสนุนมันครับผม มาทางนี้ หมากมังกรครับ มังกรครับลูกชิ้นครับพี่น้อง ลูกชิ้น ลูกชิ้นครับ
ห้าบาทห้าบาททุกไม้เลยค่ะ
ลูกชิ้น ไม่ได้ห้าบาทครับ
ค่ะห้าบาททุกไม้เลยค่ะ
ครับ
อร่อยและถูกนะคะ
ไม้ได้ห้าบาทครับ ตลาดหน้าทนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ตรงนี้ครับผม
เราเจอ creator อีกท่านแล้วค่ะ
ครับผม สองสี่ เอาสามสิบบาทครับผมพี่น้อง สนับสนุนกันครับพี่น้องตลาดนัด เอื่อยมาก
เต็มจิ้มแยกค่ะ
ใส่เลยครับ ครับ ผู้สนับสนุนนะครับพี่น้องเต็มที่เลยครับ
เลือกเลยค่ะห้าบาททุกไม้เลยจ้า
ผู้สนับสนุนครับผม มาอุดหนุนเอื่อยแล้วครับพี่น้อง มาหลายเลยครับพี่น้องตลาดนัด โอ้ตลาดคลองถมหน้าทอนเริ่มมาแต่ตลาดนัดตลอด <laughs> ไปทายตลาดนัดตลาดนัดหลายพี่น้องเลยลืมมีทุกวันอาทิตย์เด้อครับเด้อตลาดวันหน้าทอนครับผมตลาดวันหน้าทอนครับ มาทางนี้จะเป็นโอ้ แนวยางครับพี่น้องแนวยาง แนวยางอาหารการกินครับผม จะเป็นอาหารกินมักไหม้ครับผมมักไหม้จะกิโลละแปดสิบบาทด้วยครับเด้อ
มีน้องเรียนสี่
มาไม้ครับทางนี้จะเป็นเนื้อหมูครับเนื้อหมูใส่หมูใส่อ่อนครับพี่น้อง ใส่อ่อน
หนังไส้กรอบอะไรพวกนั้นอ่ะ
ใส่อ่อนตับครับพี่น้องเลย หลายอาหารการกินครับพี่น้องทางนี้จะเป็นน่อง งัวครับพี่น้องน่องงัว น่องงัวน่องงัวหน่อยครับงัวเผามีเบิดครับพี่น้องเป็นหอม มะเขือครับ
นี่ก็ได้ เอาอะไรคะคุณลูก
มะเขือ กล้วยครับผมเผือก นี่หัวเนี่ยครับแม่เขาลอง
อันนี้บุลูก อันนี้ก็หัวเผือกแล้วลูก
ครับ หัวเผือกได้พี่น้องขายกิโลเจ้าบาทครับผม
โลละห้าสิบบาทลูก
โลละห้าสิบบาทเลยครับพี่น้องตลาดนัดสมกล้วยครับ
จ้า หาหาบ่ขายขายห้าสิบให้ลูก
ก็สมกล้วย
กล้วยสามหวีห้าสิบลูก
นี่คือเหี่ยวแท้
ฮะ
เอาเบี้ยหนึ่งครับแม่
ครับผม โอ้ยสามหวีห้าสิบลดให้ลูกนี่
ผมมาอุดหนุนครับผม มาอุดหนุนครับ
เอาบ่ลูกสามหวี
บอกเป็นยังครับมันหนัก
อันนี้มันกล้วยบ้านนะกล้วยพื้นบ้าน
อืม ครับ
กินแซ่บ
เจ้าบาทครับเนี่ย
เก้าบาทลูก
ครับยี่สิบบาทครับพี่น้องมาอุดหนุนเอาเลยด้วยครับ
นี่นี่ก็ยุกล้วยเด้อลูกเด้อขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ารวยรวยทำอะไรให้กล้วยกล้วยนะครับ
ครับ นี่ครับน้ำครับพี่น้องทั้งนี้ อาหารของหวานครับ ผมเป็นเค้กพวกนี้ครับหัวปีครับไก่ ไก่อบไก่ย่างไก่ต้มน้ำมันไก่ต้มน้ำปลาครับพี่น้อง บรรยากาศคือคักครับผู้สนับสนุนมาครับพี่น้อง
บ่มีกระเป๋า
นี่ครับหมากไม้ครับผม อันนี้จะเป็นหมากไม้ครับ หมากไม้ครับพี่น้องเกียง กระเทียม เดี๋ยวจะพาไปเลาะครับวันนี้คือคืนได้จังน้อยครับผม แต่ว่าดีอย่างหนึ่งว่ามีเสียงเพลง นะครับอันนี้เป็นหอยครับเป็นถุง ถุงในห้าสิบบาทครับผมอาหารทะเลครับพี่น้อง เป็นอาหารทะเลครับผม อันนี้เป็นไข่ไข่ดูครับไข่ดู นี่ครับไข่ยังหรอครับกระห้องนี่ครับ
ไข่อันข้าวนี่นะคะ
ไข่เขาข้าวข้าวหนึ่งบ่ครับเนี่ย
เอามาปิ้งจ้ะนึ่งแล้วก็เอามาปิ้ง
โอ้ปีครับโอ้หมักมังหมักมังกรครับพี่น้องเลยมังกร อืม มังกรอันนี้ยอดบายครับเขือมะนาวมะนาวถุงเจ้าบาทครับไหมครับ หนึ่งครับอาศัยนี้กันนี่ มาอุดหนุนนะครับ ตัวไหนก็ได้อาศัยถุงผมก็ได้ครับนี่ นะครับ นี่ครับ หน่อไม้ครับพี่น้องหน่อไม้ต้มปลาครับผม ปลาหน่อไม้ต้มได้ครับถุงเจ้าบาทครับไม่ค่าเนี่ย ถุงละยี่สิบบาทครับพี่น้องโอ้ยซื้อบนนักพวกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเลยไม่ค่าถุงละยี่สิบบาทอ่ะ มาอุดหนุนน้องมันครับผม หน่อไม้ต้มหน่อไม้ยังวะครับเขาเอิ้น
น้ำมันเกี่ยงค่ะ
หน่อไม้เกี้ยงยี่สิบบาทเนาะ นะครับผม นะครับมันจะเป็น แจ่วหนังเค็มกับปลาเฮ็ด หลายครับมาตลาดครับพี่น้องของหมานครับพี่น้อง ถ้าข้าวต้มครับ ข้าวต้มถุงละเจ้าบาทครับแม่เนี่ย
เก้าบาทจ้า
ถุงละสิข้าวต้มครับเข่าบ่
ข้าวต้มผัด
ข้าวต้มมา
ข้าวต้มผัดยี่สิบข้าวต้มโครมสิบบาทจ้า
บรรยากาศอืมแป๊บหนึ่งนะแม่เลย ผู้สนับสนุนครับผมมาทางนี้จะเป็นอาหารทะเลครับพี่น้อง มาจะเป็นอาหารทะเล ข้าวมันไก่ครับผม ข้าวมันไก่ครับ
ข้าวมันไก่ผัดไทยจ้าหมี่เกี๊ยวจ้าสลัดค่ะ
อืม นะครับ ไม่ ไม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวครับ ไม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องบรรยากาศมาในตลาดด้วยครับเรื่องนี้เริ่มมาในตลาดครับผมอาหารการกินครับมีทุกวันอาทิตย์ครับพี่น้องเลยอาหารการกินมันหลายแห้งเด้อาหารการกินมันอันหลายครับทางนี้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกโซนอีกทางหนึ่งครับพี่น้อง อืม
มีผัดไทยข้าวมันไก่จ้า
อืม ข้าวมันไก่ครับพี่น้องเขือพี่น้องเลยเขือทางนี้เป็นของหวาน มะกล้วยครับ กล้วยปลาแหลกแซ่บครับ ป้าหอยครับผม ปลาครับ ปลาครับพี่น้อง ปลาตัวใหญ่แห้งอยู่ดีครับพี่น้องครับ นี่จะเป็นอาหารสุกส่วนมากจะเป็นอาหารสุกครับพี่น้องเลยส่วนทั้งนี้ไก่ครับพี่น้องไก่ไก่หวานครับโลละฮะ ร้อยยี่สิบครับ เนื้องัวเนื้อหมู มีถูกครบครบสุดครับพี่น้องไม่ผลขึ้นไรเดี๋ยวว่า อันนี้ โอ้ยอาหารทะเลครับผม นี่จะเป็นอาหารทะเลครับบรรยากาศแซ่บๆครับพี่น้อง นะครับ อาหารมารออะไรเลยครับพี่น้องตลาดหน้าทนครับมื้อนี้แต่ว่ามันอยากเสียคึมๆในฝนอยากอยากตกเลยครับมื้อนี้ ฝนฝนเริ่มไล่ไม่ขาดเลยครับผม ฝนเริ่มไล่แต่ของหวานครับ เป็นเต็มหม้อเพิ่นเลยครับของหวานถุงละเจ้าบาทครับไม่ค่าเนี่ย ของหวานถุงละสิบบาทไอ้ผมถุงนึงเลยครับ มาอุดหนุนเอ่ยได้ครับ ปลาถั่วดำตัวนี้ครับ ตลาดนัดครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศ ครับ คึกคักนี่พี่น้องอ่ะสี่แยกพี่พี่น้อง เอาพี่น้องสี่แยกพามาเราตลาดนัด คลองถมซ้ำนี่แหละครับผมสามารถทดสอบไปเรื่องกดติดตามด้วยพี่น้องด้วยเถอะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับผม